สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะคลิปแรกของวันนี้เราเบรกข่าวกันก่อนดีกว่าค่ะเห็นเรื่องอะไรสำคัญสำคัญเรื่องอะไรสนุกสนุกเลยอยากจะมาเล่าข่าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปฟังรายละเอียดอะไรกันหลายๆอย่างในคลิปยาวนะคะ เบรกข่าวกันค่ะ ค่ะดิฉันก็ไม่ทราบว่าระหว่างจันสีกับ ช่องของไอเคและทีมของไอเคเนี่ย ไปหมางใจกันตอนไหนนะคะ แต่ที่เห็นชัดเจนคือช่วงนี้ปกติจะมีแต่เรื่องของ อียานกับเรื่องของสาวิตรียานดำแจ๊ะยานดำแจ๊ะยานดำแจ๊ะนะคะตอนนี้ก็จะมีแทรกก็คือในเรื่องของทีมจันสีเมื่อวานนี้ก็ เอาบางอย่างให้ดูไปบ้าง อย่างวันนี้ ก็จะเห็นว่ามีการ พูดถึงตำหนิอีธานกับ MI6 เรื่อง เอาเรื่องราว ของทนายตั้มมานั่งเล่าหัวเราะกันคิกคักคิกคักดูเหมือนดิฉันจะได้พูดไปในอะไร แล้วทีหนึ่งนี่นะคะแต่ที่นี่มีคนมาถามดิฉันว่าเอ๊ะผู้ชาย ที่เราเห็นที่เขาเอามาประกอบภาพเนี่ยจะใช่เอ็มหรือเปล่า แต่ดูแล้วมันต่างจากภาพที่คนที่เคยสนิทเคยรู้จักกับทีมจันสี ได้ ให้ดูได้เอามาทำคลิป ว่าคนที่เป็นเอ็มกับคนที่เป็นE เนี่ยคือใครยังไงกันดิฉันบอกว่าไมค์ชรวัน ไม่ใช่คนธรรมดา คือวิธีการของเขาเนี่ยเราจะรู้ดิฉันจะทุกคนน่าจะรู้ทางดีแหละ ว่าการเอารูปใครมาเปิดมาปล่อยๆทีละนิดทีนิดมันจะต้องมี เลสในมีอะไรที่เกี่ยวข้อง ก็ต้องอนุมานว่าเขาคิดว่าคนคนนี้คงจะเป็น เอ็มนั่นแหละถึงได้เอามาให้ดูแต่จะใช่ตัวจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะเรื่องนี้อาจจะต้อง แต่ใหม่ชรวันเขาไม่ต้องระวังอะไรเขาเป็นอวตารใครตามจับเขาไม่ได้เดี๋ยวจะเหมือนกับกรณีที่พวกเราบางคนไปรับข้อมูลมาเอารูปว่าคนนี้เป็นเอ็มคนนี้เป็นเอ็มเอาออกมาพูดกันแต่แล้วพอใครไปแตะเข้าก็ โดนแจ้ง ความโดนเล่นงานอย่างดิฉันที่โดนไปที่ขอนแก่นทั้งที่ไม่ได้ไปหมิ่นประมาทอะไรนะคะเพียงแต่ย้ำเตือนว่าให้ไปพิจารณากันเองเราไม่รู้ไม่มีหลักฐานว่าใช่หรือไม่ใช่ อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันใช่เพราะฉะนั้น ตอนนี้หรือขนาดที่บอกว่ามันไม่เหมือนเอ็มที่มีคนเคย เอามาทำคลิปหรือเอาคลิปมาให้ดู คนที่เคยสนิท อาจจะถูกหลอกมาอีกทีก็ได้ค่ะ อยากจะให้รู้ว่าในโลก YouTube เนี่ยมันหลอกกันคือในโลกโซเชียลทั่วไปมันหลอกกันง่ายมากไอ้คนที่คิดว่าใช่ไอ้คนที่คิดว่าสนิทก็คิดว่าใช่แต่โดนหลอกมาอีกทีหนึ่ง โดนเอาภาพโดนอะไรหลอกมาอีกทีหนึ่งคือไม่มีใครเคยเจอตัวจริง แม้กระทั่งจันสีเองอาจจะไม่ได้เจอตัวก็ได้ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้นะคะอันนี้ แต่ที่แน่ๆก็มีการ ด่าไปถึง เอ็มถึงอีธานเหมือนกับไม่พอใจกัน แย่งกันเก่งแย่งกัน มีความเป็นผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายหรือเปล่า อันนี้ฉันก็ไม่ทราบว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้แต่ว่าเขาตอนนี้เริ่ม สาดกันไปสาดกันมาแล้ว ปกติจะไม่ค่อยได้ไปดูไลฟ์ของจันศรีนะคะ ยกเว้นว่าเวลาที่นายนาที ตัดออกมานะคะ นายนาทีตัดออกมาให้ดูก็ปรากฏว่า อันนี้เป็นของช่องใหม่ชาละวัน ที่ตัดคลิปจันศรีที่จันศรีมีการพูดถึงเรื่อง ที่ใหม่ชาละวันเนี่ย เอาข้อมูลคดีของดิฉันนะคะตัวดิฉันเนี่ยเป็นคนถูกเปิดเผยข้อมูลคดีว่ามีคดีอะไรที่ไหนบ้างดิฉันก็ยังนั่งดูเฉยๆ ก็ คือรู้ว่าเขาเป็นอวตารเราทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แล้วเขาไปได้มาจากใครอะไรยังไงดิฉันก็ไม่ทราบหรอกค่ะ แต่จันศรีเนี่ยออกมา ปกป้องคุณมนูซึ่งเป็นคดีที่เขาแจ้งความดิฉันเนี่ยใน เป็นการแจ้งความที่ขอนแก่นนะคะสภ.บ้านเฮดนะคะก็เป็นการแจ้งความที่ขอนแก่นและจันศรีก็ออกมาบอกว่าเนี่ยคือจะเอา ไปอะไรยังไงน่าจะถามพี่มนูเขาก่อนเขาอยากเปิดเผยอะไรไหมอาจจะเป็นตรงที่ว่ามีการขอถอนหมายจับอะไรทำนองนี้มีการ ขอออกหมายจับแล้วก็ไปขอถอนหมายจับ ตรง เนี้ย ก็เลยมีคนหลายคนเหมือนกับว่าคุณมนูถอดใจที่จริงคือต้องอ่านให้ดีให้เข้าใจ อันนี้เป็นปัญหาของใหม่นิดนึงก็คือพอใหม่ไปเอาข้อมูลอย่างนี้มาแล้วคือไม่ให้เขาอ่านชัดๆเอามาสรุปเองแล้วคนบางคนเขาไม่เข้าใจนะคะควรจะให้มี ไอ้บางจุดอะไรอย่างเงี้ยไปถอนอย่างเงี้ยคุณมนูอาจจะเสียชื่อเพราะมีคนหลายคนไปตำหนิว่าคือถอดใจเหรอไปถอนอะไรทำไมที่จริงมันไม่ใช่ ดูเหมือนจะมีการขอ ออกหมายจับ ดิฉันแล้ว ศาล ไม่อนุมัติหมายจับอย่างนั้นหรือเปล่า อันนี้จะไปโทษคุณมนูไม่ได้ว่าเขาไปถอนอะไรอย่างนี้นะคะหรือบางทีไอ้คนที่ไปถอน คือคุณมนูจะไม่มีสิทธิ์อะไรนะคะไม่ใช่เขาถอดใจนะแต่อาจจะเป็นตำรวจพิจารณาแล้วว่ามันไม่เหมาะไม่ควรอะไรอย่างนี้หรือเปล่า คือเขาเป็นเจ้าทุกข์อ่ะ พอขั้นตอนถึงมือตำรวจเขาก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรจะไป บังคับบัญชานะคะเพราะฉะนั้นคนดู FC อะไรก็ คืออย่าหึมหึมนี่เห็นไหมคะมันเหมือนกันกับการเอาภาพแล้วมาบอกว่าคนนั้นเป็นคนนั้นคนนี้เนี่ยเรา แน่ใจแล้วหรือไอ้คนที่มาบอกเรามันใช่หรือเปล่าและเห็นไหมคะ พอเอามาพูดกัน นู่นนี่กันก็มีคนโดนคดีแต่คนที่เอาออกมา <laughs> เขาไม่ได้โดนคดีอะไรเพราะเขาใส่หน้ากากมันไม่มีคนรู้พอดิฉันแจ้งเตือนกลายมาเป็นโดนคดีแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะก็แล้วแต่ดุลพินิจของคุณตำรวจแต่ดิฉันขำตรงที่ว่า เขาเอาคดีของตัวดิฉันแบบไปโดนอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ออกมาไอ้ตัวคนที่โดนเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวตรงเนี้ย ไม่ได้เดือดร้อนเลยแต่จันสีออกมาเดือดร้อนแทนคุณมนูแล้วก็เลยต้องมีปากมีเสียงกันก็เลยได้รู้ว่า ถูกบล็อกจาก กลุ่มของจันสีรู้สึกกลุ่มของจันสีจะใจบางนะคะ คนบางคนเนี่ย มีใจบางมากแต่หน้าหนาเวลาขึ้นไลฟ์เวลาว่าคนอื่นเวลาอะไรอย่างนี้ใจบางเนาะแปลกมากคือดูเหมือนตัวเองจะรับคำ วิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้แต่ก็แล้วแต่ค่ะเป็นเรื่องของเขา ตรงเนี้ย ตัวนายนาทีตอนที่ออกมาเขียนโพสต์ สนับสนุน ช่องของไอ้เข้อาจจะเริ่มมีปัญหากับช่องจันสีแล้วหรือเปล่าในกรณีที่เดินทางไป บ้านของครอบครัวฉันที่อยู่ทางใต้อะไรนี้นะคะก็ ไม่รู้ก็ไปตีกันเองแล้วกันค่ะดิฉันเป็นคนนั่งดูเป็นคน กระจายข่าวแล้วกันว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาซึ่งมัน คือถ้าเห็นทั้ง ถ้ารู้จักนิสัยการทำงานของไอ้เข้แล้วก็จันสีเราจะเข้าใจละค่ะเหมือนกับที่สุพรรณีเขาชอบบอกว่าจันสีจะอยากจะล้มนั่นล้มช่องนั้นช่องนี้คือมันเหมือนกับว่าคือทั้งสองช่องต่างคนต่างฝ่ายพอใครดูจะดังดูจะมีดีกว่าก็จะคอมเมนต์กันอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะดิฉันก็ไม่รู้ว่าที่เขาพูดว่าอดีต ยูทูบเบอร์ของดำเนี่ยหมายถึงใครแต่ดูแล้วคดีบูมวันนี้มีคดีบูมที่มีคนหมิ่นประมาทอะไรแม่บูมด้วยเนี่ยนะคะก็เห็นบูมเล่าว่าคือ วันนี้ต้องประกันตัวหาเงินประกันตัวไม่ทันก็เลยต้องเข้าต้อง เข้าเรือนจำต้องคุมขังไว้ก่อนว่างั้นเถอะนะคะ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ย ดิฉันไม่รู้หรอกว่าใครแต่บูมเรียกว่าหมาแก่ก็เลยเดาเอาว่าน่าจะหมายถึงหยาดเพชรนะคะแต่เท็จจริงประการใดอันนี้ดิฉันไม่ทราบก็ยังเห็นหยาดเพชรยังขึ้นไลฟ์อยู่เมื่อ3 ชั่วโมงก่อนยังทำคลิปอยู่นะคะอันนี้ไม่รู้แต่สิ่งที่ดิฉันจะชี้ให้เห็นคือ พอ ทั้งที่หยาดเพชรเนี่ยไม่ได้เคยเป็นยูทูบเบอร์อะไรของสาวิตรีอย่างชัดเจนนะคะเขาเป็นอิสระลอยไปลอยมาของเขาเพิ่งมามี ไปเคยไปกินข้าวด้วยกันครั้งหนึ่งมามีในครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นช่วงสั้นๆแล้วตอนหลังก็มีเรื่องมีราวมาตอนนี้ยังด่าทอสาวิตรีด้วยซ้ำไปตอนที่ออกจากสาวิตรีทุกคนหลายคนก็โดนด่านะคะไม่ว่าจะเป็น <coughs> ตัวหยาดเพชรหรือตัวคู่กรณีหยาดเพชรอย่างลาเต้ตอนนี้ถ้าเกิดลาเต้ไปทำอะไรก็เดี๋ยวจะกลายเป็นอดีต YouTube ของดำไปอีกทั้งที่ลาเต้ตอนนี้ก็คือด่าทั้งดิฉันด่าทั้งสาวิตรีไปด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันนะ แต่ที่ฉันจะให้ดูก็คือว่าการโยงนี่เป็นจุดที่ทำไมชัยพลต้องออกมาพูด เพราะเห็นไหมคะคนทั่วไปก็จะคิดอย่างนี้ไอ้ขาหมูอะไรโยงคนนู้นโยงคนนี้ เป็นอดีตเป็นยูทูบเบอร์ของดำเป็นยูทูบเบอร์ของดำกลายเป็นว่าเวลาคนพวกนี้ไปทำอะไรผิดก็จะต้องมองว่าเนี่ยเป็นคนเลวเป็นคนของดำ ชัยพลถึง ต้องรีบบอกกับคนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับคุณไม่เกี่ยวข้องกับบุมน้อยเพราะถ้าคุณไปทำอะไรไม่ดีแล้วคนก็จะมองว่าเป็น อดีตมือขวาเป็นมือขวาเป็นอะไรอย่างนี้ทุกคนก็จะ ผูกแบบนั้นแต่คุณกับชัยพลเนี่ย มันเชื่อได้ว่ามีความสัมพันธ์และยังมีความสัมพันธ์อยู่เพราะเมียชัยพลยืนยันเองว่าคุณยังติดต่อกับเมียชัยพลอยู่ทำอะไรจะต้องบอก ดูกรณีคดีของสุเทพ พอรู้ว่า ถึกไม่ไป ตัวคุณก็ไม่ไปนี่คือคุณส่งสารกันเรียบร้อยแล้ว ถึกรู้แล้วว่ามีการคุยกัน กับทนายของสุเทพและโอเคแล้ว คุณก็เลยไม่ไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมีสัญญาณว่าคุณยังติดต่อกันอยู่แต่จะชี้ให้ดูว่า มันมีความพยายามจะโยงใยแบบนี้เนี่ยแหละที่ทำให้ชัยพลต้อง ตัดคุณออก ต้องด่าคุณออกสื่อเพื่อที่จะยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับคุณคนนี้แล้วถ้าเขาไปทำอะไร ไม่ดีเป็นเรื่องของเขาเอง อย่ามาโยงว่าเป็นอดีตยูทูบเบอร์หรือเป็นยูทูบเบอร์ของชัยพล ตรงนี้แหละค่ะ ไหลเอ้ยนั่งทำคลิปรัวๆนะคะ ดิฉันอยากให้ดูปก อันเนี้ย ถ้าพิสูจน์ได้ว่าสิ่งที่เขาพูด ไม่เป็นความจริงคือสาวิตรีไม่ได้โกหกไม่ได้พูดอะไรเพราะถ้าสาวิตรีโกหกในศาลจริงๆเนี่ย ทนายของไอ้ไหลที่ เข้าไปที่อยู่ในศาลเนี่ย ไม่ทำอะไรเหรอคะ ไม่ทำให้ศาลเห็นเลยว่าคนนี้ที่ตอบศาลมาเป็นเรื่องไม่จริง ใช่ไหมได้ทำอะไรไปหรือเปล่า แต่ถ้าสาวิตรีไม่ได้โกหกเขาบอกว่ามีการถามสาวิตรีว่ารู้จักคนที่อยู่ที่ฝรั่งเศสไหมสาวิตรีตอบว่าไม่รู้จัก แล้วทนายของคุณทำอะไร ดิฉันจำได้ว่าตอนนั้นคุณเล่าคุณบอกว่ารู้จักนะ ดิฉันไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นข้อมูลที่อยู่ในศาลคุณเอาออกมาพูดเนี่ย มัน ถูกผิดยังไงคุณพิจารณาเอาเองก็แล้วกันค่ะแต่คุณบอกว่าคุณเล่าเป็นนิทานเพราะเอาแต่นั่งเล่านิทานอย่างนี้สิคะถึงได้โดนคดีหรือเปล่า อันเนี้ยปกเนี้ยคลิปเนี้ย ดิฉันคิดว่าสาวิตรีเอาผิดได้นะถ้าอยากจะเอาผิดคุณอาจจะโดนอีกคดีก็ได้นะ คดีวันนี้ไต่สวนวันนี้ตรง ตามที่ดิฉันพูดไว้ไม่มีผิด ว่าไอ้ไหลจะขอเลื่อน โดยที่ตัวมันเองยังนั่งอยู่ยังอยู่ดี ไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องของโจทก์กับศาลแต่จำเลยเนี่ยสามารถส่งทนายหรือจะเข้าไปซักค้านส่งอะไรเอกอะไรอย่างนี้ได้ปรากฏว่าก็ใช้วิธีเดิมอย่างที่ดิฉันพูดไว้ไม่มีผิดว่า เดี๋ยวจะต้องมีคนไปส่ง จดหมายส่งเอกสารว่าตัวเองเนี่ย ตัวทนายเนี่ยอยากจะเข้าไต่สวนคืออยากจะเข้าไปซักค้านแต่ติดงานนัดอะไรอย่างนี้อยู่ก่อนขอเลื่อนไปก่อนตกลงก็เหมือนกับยืดชีวิตยืดเวลาออกไป เป็นเดือนพฤษภานะคะดูเหมือนจะเป็น19พฤษภา อีกอย่างหนึ่งนายนรินทร์รู้ว่าทนายของสาวิตรีเนี่ยเป็นทนายที่เขาเคยจ้างงานกันเขาก็รู้ว่าถ้ามาแต่ละครั้ง ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอันนี้มันปกตินะคะมันปกติ จะได้ทำงานไม่ทำงานเพราะฉะนั้นเขาถึงพยายามใช้วิธีเลื่อนเหมือนกลั่นแกล้งให้สาวิตรีต้องจ่ายค่าเดินทางอยู่เรื่อยๆอันนี้เป็นวิธีที่ดิฉันมองว่า มัน ยังไงล่ะมันไม่ค่อยซื่อสัตย์นะคะ คือรู้ตัวเองปางตายแน่ๆแล้วตอนนี้อาจจะปางตายอยู่กับ คดี ที่สภ.กกตูมที่ไปไม่ถึงดวงดาว ดับซะก่อนว่างั้นเถอะ ก็แจ้งข่าวนะคะว่า เป็นไปตามที่ดิฉันได้คาดเดาเอาไว้ ว่าจะส่งหนังสือไปว่าทนายจะขอเข้าร่วมไต่สวนมูลฟ้องด้วยแต่วันนี้ติดคดีอย่างอื่นติดอะไรที่ไปแล้วขอเลื่อนไปเป็นนัดหน้าก็ต้องหาเวลาที่ว่างตรงกันก็กลายเป็น19พฤษภาคม ก็ยืดเวลาไปอีกแต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ ที่นี่ยืดเดี๋ยวจะมีคดีผมแดงตามมาอีกใจเย็นๆใจร่มๆค่ะเดี๋ยวจะมีคดีผมแดงตามมาอีก แล้วทีนี้ถ้าคุณจะเลื่อน คนที่จะหนักก็คือพวกคุณเอง เพราะคุณจะต้องเดินทางไปยื่นหนังสือไปยื่นอะไรยื่นเลื่อน คนที่จะหนักก็คือพวกคุณเอง ก็รอดูกันค่ะ เด็กๆที่อยู่ในนา ก็มีพอสมควรอยู่เรารู้กันอยู่แล้วว่าลูกของจำเลยเนี่ยอยู่ในฐานะเจ้านายก็ไม่ต้องออกมาทำอะไรเลยยกเว้นออกมาลำนะคะ ผู้คนก็จะชื่นชมถ้าออกมาอะไรทำอะไรกินเองสักอย่างก็จะกลายเป็นอะไรที่พิเศษว้าวมากแล้วก็อย่างน้องบางคนเราแทบจะไม่ได้เห็นอย่างนาเดียหรือลูกของแอร์เราจะไม่ได้เห็นเหมือนกับเขาพยายามที่จะไม่มายุ่งอะไรกับตรงนี้เลยแต่เด็กที่เราเห็นทำงานทุกอย่างทำนู่นทำนี่อยู่กับพวกสวและช่วยทำแล้วก็เป็นเด็กที่FC แม่ๆรักใครเอ็นดูก็คือน้องหมิวน้องหมิวก็จะเห็นมาทำกับข้าวบ่อยไปช่วยรดน้ำต้นไม้คือขยันขันแข็งก็เป็น ผลพวงที่ได้รับก็คือการขยันขันแข็ง แล้วก็เป็นที่น่าเอ็นดู กับแม่แม่ FC ก็สนับสนุนน้องหมิวเด็กคนนี้ เด็กเขาทำดีเขาขยันขันแข็งช่วยแม่เขาก็เป็นเรื่องดีค่ะอันนี้ก็ชื่นชมนะ ค่ะยอด ต้นกันผ้าป่าที่เขายกไป แล้วก็กับของบัญชีที่โอนตรงเข้าบัญชีวัดก็ประมาณ ตกแสนนิดๆนะคะไม่ถึง110,000นะคะตอนนี้กำลังต่อยอดกันอยู่อีก ดิฉันเอามาให้ดูก็ตรงที่ว่าเพราะมีคำพูดบางคำมีคำพูดบางคำที่ดูถูกดูหมิ่นสาวิตรีว่าสาวิตรีจะไปร่วมวิ่งทำไมไม่ได้มีใครเชิญไปวิ่งเขาอาจจะเป็นสถานที่ที่เขาไปวิ่งดิฉันไม่รู้นะคะว่าเขาจะจัดอะไรเป็นแบบไหนแต่ที่นั่นอาจจะเป็นสถานที่ที่เช้าๆคนไปวิ่งกันอยู่แล้วก็ได้นะคะเป็นสถานที่ที่คนไปวิ่งออกกำลังกายกันอยู่หรือเปล่าเขาก็แค่ชักชวนคนในกลุ่มเขาไปวิ่งออกกำลังกายกับคนอื่นๆโดยไม่ได้มีการจัดเป็นงานอะไรใหญ่โตแต่มีคนดูถูกดูหมิ่นว่าใครเชิญมึงไปเหรอมีนายอำเภอเชิญไหมมีผู้ใหญ่มีข้าราชการอะไรใหญ่ๆเชิญไหมอะไรทำนองนี้นะคะคือมาเทียบกับว่าลุงพลเข้าไปเนี่ยลุงพลเขาได้รับเชิญคนนู้นคนนี้อะไรอยู่นี้ดิฉันเลยเอาให้ดูว่า งานที่ชัยพลได้รับเชิญและมีคนต้อนรับเยอะนะส่วนมากเป็นงานที่เขาต้องการเงินจาก FC ชัยพล กฐินผ้าป่างานอะไรที่ต้องระดมทุนบริจาคอะไรพวกนี้เขาก็จะมาเชิญชัยพลไปร่วมเพราะชัยพลเป็นตัวเงินตัวทองค่ะมันต่างกันในของสาวิตรีนั่นเป็นแค่คนกลุ่มเพื่อนที่คิดจะไปวิ่งด้วยกันเท่านั้นเองทุกคนต้องเอามา มึงวิ่งไม่ได้นะใครเชิญมึงไปทำไมเขาจะวิ่งไม่ได้คะสองขาเขามีเขาไม่ได้เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์จริงไหมดิฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันที่ลุงคุณนี่โอ้โหลุงกูวิ่งได้ลุงกูได้รับเชิญลุงคุณเป็นฆาตกรฆ่าเด็กนะคะ แต่เห็นไหมคะคนต้อนรับทุกคนโอ้โหลุงคุณกรี๊ดสนั่นเด็กอนุบาลกรี๊ดสนั่น ทุกคนต้องต้อนรับเพราะอะไร เพราะ FC ชัยพลให้เงิน แต่ตอนนี้คุณดูสิอย่างที่ดิฉันบอกจะเรี่ยไรกันตลอดแทบจะทุกเดือนเดือนละครั้งสองครั้งเนี่ย ใครมันจะมาให้มากขนาดไหน ตั้งเป้า500,000ได้แค่100,000เนี่ยถือว่ายอดตกไปเยอะนะคะกระจอกลงเยอะนะคะ